หมอบุญหรือนายแพทย์บุญวนาสินเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง อดีตผู้บริหารและผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ THG ซึ่งเป็นเจ้าของเครือโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำภายใต้แบรนด์โรงพยาบาลธนบุรี ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีสาขาอยู่มากมาย โดยอยู่ในประเทศไทย 10 แห่ง และมีอีกหนึ่งแห่งในประเทศเมียนมา ทั้งนี้หมอบุญซึ่งเป็นประธานกรรมการของบริษัทไทยเมดิคอลกรุ๊ปจำกัดหรือ TMG เคยออกมาให้ข่าวว่าบริษัท TMG มีแผนจะลงทุนธุรกิจการแพทย์ทั้งหมด 5 โครงการ โดยใช้งบลงทุนทั้งหมดประมาณ 16,000 ล้านบาท ซึ่ง 5 โครงการนี้ประกอบด้วย โครงการสร้างศูนย์มะเร็งย่านปิ่นเกล้าใช้งบลงทุนประมาณ 4,000 ล้านบาท โครงการ Wellness Center ย่านพระราม 3 ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้งบลงทุนประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท โครงการสร้างโรงพยาบาลในสปป.ลาวจำนวน 3 แห่ง ใช้งบลงทุนประมาณ 2,000 ล้านบาท โครงการเข้าร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนาม ใช้งบลงทุนประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท โครงการสร้าง Medical Intelligence ใช้งบลงทุนประมาณ 100 ล้านบาท หมอบุญยังเคยกล่าวไว้ว่ามีแผนจะนำ TMG จดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปี 2567 ด้วย กระทั่งตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 ถึงตุลาคม 2567 ได้มีผู้เข้าแจ้งความแล้ว 527 ราย และมีการรวมมูลค่าความเสียหายณปัจจุบันไว้ที่ประมาณ 7,564 ล้านบาท ถือเป็นข่าวใหญ่ที่กระทบต่อทั้งวงการแพทย์และตลาดหุ้น เพราะมีตั้งแต่ผู้ก่อตั้งเครือโรงพยาบาลชื่อดัง อย่างโรงพยาบาลธนบุรี ผู้ถือหุ้นใหญ่และกรรมการของบริษัท และยังรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของบริษัทหลักทรัพย์ชื่อดัง ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกด้วย